หน้าสามร้อยสิบเอ็ดตั้งแต่อันตราปฏิอุณปักขปฏิฉันนาปุณปัคเมวะปริวาโสปริวิสิตโพเป็นต้นไปอันตราบัติปิดไว้หย่อนปักภิกษุนั้นพึงอยู่ปริวาสอีกหนึ่งปักทีเดียวแม้ถ้าอันตราบัติปิดไว้หนึ่งปักพึงอยู่ปริวาสหนึ่งปักเหมือนกันโดยอุบายนี้พึงทราบวินิจฉัยจนถึงอาบัติเดิมที่ปิดไว้หกสิบปีจริงอยู่ภิกษุผู้อยู่ปริวาสครบหกสิบปีแม้เป็นมานตาระหะแล้วปิดอันตราบัติไว้หนึ่งวันย่อมเป็นผู้ควรอยู่ปริวาสหกสิบปีอีกเมื่อภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าก็ถ้าว่าอันตราบัติปิดไว้เกินกว่าอาบัติเดิมเล่าจะพึงทำอย่างไรในอาบัตินั้นพระมหาสุมัตเถระแก้ว่าภิกษุนี้เป็นอเตกิจฉะธรรมดาบุคคลที่เป็นอเตกิจฉะก็ควรให้ทำให้แจ้งแล้วปล่อยเสียฝ่ายพระมหาปทุมเถระแก้ว่าเพราะเหตุไรบุคคลนี้จึงจะชื่อว่าเป็นอเตกิจฉะธรรมดาว่าสมุจจยขันธกะนี้ย่อมเป็นเหมือนการที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายยังทรงตั้งอยู่ขึ้นชื่อว่าอาบัติจะปิดไว้ก็ตามไม่ได้ปิดไว้ก็ตามปิดไว้เท่ากันก็ตามหย่อนกว่าก็ตามแม้ปิดไว้เกินกว่าก็ตามทีข้อที่พระวินัยธรเป็นผู้สามารถประกอบกรรมวาจานั่นแหละเป็นประมาณในการเยียวยาอาบัตินี้เพราะเหตุนั้นอันตราบัติใดที่ปิดไว้เกินกว่าพึงทำอันตราบัตินั้นให้เป็นอาบัติเดิมประมวลอาบัตินอกนี้ลงในอาบัติเดิมนั้นให้ปริวาสนี้ชื่อโอทานะสโมทานที่ชื่ออคสโมทานคืออาบัติมากหลายอาบัติเหล่าใดจะเป็นหนึ่งตัวก็ดีสองตัวก็ดีสามตัวก็ดีมากมายก็ดีที่ปิดไว้นานกว่าอาบัติทุกๆตัวสงฆ์ประมวลด้วยค่าแห่งอาบัติเหล่านั้นให้ปริวาสเพื่ออาบัติที่เหลือซึ่งปิดไว้หย่อนกว่าด้วยอำนาจกำหนดราตรีแห่งอาบัติเหล่านั้นนี้เรียกว่าอคสโมทานอคสโมทานนั้นได้มาข้างหน้าแล้วในบาลีโดยในเป็นต้นว่าก็โดยสมัยนั้นแหละภิกษุรูปใดรูปหนึ่งต้องอาบัติสังฆาทิเศษมากหลายอาบัติตัวหนึ่งปิดไว้หนึ่งวันอาบัติตัวหนึ่งปิดไว้สองวัน